ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกิดทุกคนท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอเจมนะครับสวัสดีครับมาอยู่ในวันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะครับก็เดือนแปดเหมือนเดิมนะครับจะเข้าสู่เดือนเก้าแล้วอีกแค่ประมาณอาทิตย์กว่าๆเองนะครับเพื่อน วันนี้ครับเรามาอยู่ของท่านนิวซันนะครับผมก็ขออนุญาตน้องตลอดเนาะเพราะว่าถึงแม้จะอ่าน้องจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับแต่ก็เอ่อ ไอ ดี เนี่ย ก็ต้องขออนุญาตน้องมาตลอดเนาะก็สำหรับไอดีน้องซันนะครับผมจะเก็บเพชรให้ได้ถึง สามถึงสี่หมื่นนะครับค่อยทำเว้นทีเดียวนะก็พูดไปในคลิป อ่าก่อนก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านมาสองเว้นใช่ไหมเออ สองเว้นอะที่ผมได้เอา ไอ ดี ไปทำเว้นนะครับแล้วก็ปิด อ่าต้องบอกว่าปิดเกมดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ปิดเว้นเองเนาะคือแบบเกลือมากๆเลยนะครับก็อ่ะเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึง อ่ะต่อมาครับก็จะมีผู้เล่นที่กลับมาเล่นหรือเป็นผู้เล่นใหม่ที่จะได้เป็นกล่องรางวัลจี้นะเพื่อนไม่มั่นใจว่ามันแจกการ์ดหรือเปล่านะครับรอบนี้คือการรี ไอ ดี ในลูกอมดาวเนี่ยไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะผมยังไม่ดูนะครับอันนี้อ่ะ วันนี้ครับเราจะมาสุ่มเหมือนกับตัวหลักเลยนะครับเรามาสุ่มแพ็คทุกอย่างในอมดาวแล้วก็เดี๋ยวผมจะสุ่มจี้ด้วยกันเนาะเพราะว่าอ่า ไอ ดี นี้มีอมดาวแปดหมื่นนะครับจริงอ่ะสามารถเก็บไปแลกตัวละครอื่นได้ไงแต่คือลูกซันเขาไม่ได้ซีเรียสนะครับผมก็เล่นได้เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็เก็บเพชรให้ได้นะครับเก็บเพชรมาแบบทำคอนเทนต์พูดง่ายเหมือนแบบเขายก ไอ ดี มาให้ผมดูแลแล้วนะครับตอนนี้ก็ โอเค อัตราการสุ่มนะครับตัวละครนะครับก็จะเป็นตามนี้เลยเพื่อนพระอภัยมณีอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครถามว่าพระพระอภัยมณียังเล่นได้ไหมผมได้ตอบเลยเลยนะฮะว่ายัง ยังเล่นได้อยู่สับ ถ้าไม่มีการเล่นจริงนะแต่เอาไปเล่นแบบ จริงๆจังๆอ่ะเล่นยากแล้วครับเล่นไม่ได้แล้วเนาะก็ถ้าใครสุ่มได้จากแพ็คอ่าลูกอมดาวแล้วก็ไม่มีการ์ดจริงเนี่ยผมคิดว่าเล่นได้ครับเอาไปเล่นได้แต่ถ้าใครแบบว่าที่มีการ์ดดีอยู่แล้วแล้วก็อยากจะสุ่มเนี่ยผมแนะนำให้ให้ข้ามเลยเนาะ ส่วนตัวละครที่ดีที่สุดในเวนนี้นะครับก็จะเป็นนารินะครับเพื่อนอะนารินะครับสุสาครเนาะก็จะมีเหล่าตัวละคร top นะครับ อย่างผีเสื้อไอริสก็ดีเหมือนกันนะเพื่อน ศูนย์จุดห้า นะครับเทพีอาคีก็ดีเหมือนกัน ศูนย์จุดเจ็ด นะครับที่เหลือก็แล้วแต่สภาพนะถามว่าชาชา ศูนย์จุดสาม ดีไหมก็ดีครับเพื่อนแต่ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะเอออันนี้เป็นอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่นิยมนะครับแต่แต่เก่งนะเออแต่เก่งเพราะว่าผมไม่ผมไม่ค่อยเจอหรือว่าอาจจะเป็นเพราะผมไม่ค่อยเจอด้วยแหละนะครับจริงๆอาจจะมีคนเล่นนะ อ่ะต่อมาเป็นจี้ครับจี้ที่ดีที่สุดนะครับในรอบนี้ก็จะไม่พ้นไอ้พวก dark ครับเพื่อน dark โจรหุ่นไลกา dark ราชาหุ่นเทศนะคาว dark เกาะลอยฟ้าเพชรอะไรอย่างงี้นะครับแต่มันก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะเพื่อนเออ หมัดแมวเหมียวโกดก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับโอ้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างยากนะจี้แต่การ์ดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างง่ายเนาะต้องใช้คำว่าง่ายแล้วกันเนาะ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันต่างกันเยอะมากๆเลยเพื่อนๆเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับอืม โอเคครับเพื่อนส่วนแพ็คของขายครับก็จะขายอยู่ที่ราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับเหมือนเดิมเนาะในเรื่องของโซนนี้ก่อนจะไปครับผมก็อ่าต้องมาแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนละกันอันนี้ห้ามพลาดนะวันที่สามนะครับเพื่อนวันนี้เลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้าล็อกอินเนาะก็ จะได้พันเพชรไปนะครับเมื่อกี้นี้พักหายใจไปหนึ่งนะ <laughs> พันเพชรนะฮะแล้วก็จะเป็นของทางด้าน อ่าของต่างๆเนี่ยน่าจะไม่มีเนาะวันนี้นะครับเพียงแค่ login เพื่อนเออ login ได้พันเพชรเลยนะครับวันนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรก็ตามอย่าลืมพลาด login นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆเข้า login เพื่อนก็จะได้พันเพชรนะครับแล้วก็จะได้เป็น หกอันนะครับที่เพื่อนๆจะได้เป็นก้อนเมฆสุขสันต์เนาะไอ้วันวันที่หกนะครับ login ครบหกวันอ่าประมาณนี้เลยแล้วก็ สุดท้ายแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วปะเดี๋ยวผมนึกก่อนผมลืมอ่ะคนที่ถามหากันนะครับว่าไอ้การ์ดลูกอมดาวที่รับจากอีเวนต์ใช่ไหมมันใช้ได้จากไหนใช้ได้จากตรงนี้ครับเพื่อนอ่ะใช้จากตรงนี้ครับนี่ เล่นสามเกมนะก็คือผมเพิ่งเข้ามาเล่นนั่นแหละ <laughs> พูดง่ายๆนะครับเออรับไว้แต่แบบยังไม่ได้เข้ามาเล่นนะ แล้วก็กล่องอันนี้ผมก็ขออนุญาตเปิดไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวไอดีหลักไก่ดีรองเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูแล้วกันนะครับถ้าผมดองได้เยอะนะครับส่วนอันนี้ก็เปิดไปเลย กล่องสีฟ้านะครับจะสุ่มหินเพชรอมดาวแล้วก็เป็นพวกอ่าเป็นเพชรเนาะ ส่วนกล่องสีชมพูนะครับก็คือจะเป็นจี้ครับเพื่อนๆอ่ะจี้ก็ตามนี้ครับ ส่วนกล่องสีนี้ครับสีอะไรไม่รู้นะสีน้ำเงินเหรอ จะมันดูน้ำเงินตรงไหนวะ นะครับสุ่มเป็นการ์ดนะ อันนี้ก็สุ่มเป็นอย่างที่ผมบอกนะฮะหินเพชรอุ้ยเราจะทำ combo เพชรได้นะเพื่อน อ่ะแล้วเป็นแต่ทูตนะครับเพื่อนทูตอย่างเดียวนะเรามี สองพันเก้าร้อย นะครับเราสามารถรับมาทำ โอเพชรได้ไหมดูซิมีหรือเปล่านะครับ อ่ะมีครับมี หนึ่งพัน เพราะว่าวันที่สามสิบก็ สามพัน เนาะก่อนจะถึงครับเพื่อนเราทำ combo ได้รอบนึงพอดีอ่ะเดี๋ยวผมรับมาก่อนแล้วกัน อันนี้ส่วนใครที่ถามว่า combo นะครับว่ามันทำยังไงก็รับให้มาห้ามเกิน สองพันเก้าร้อย เพื่อนๆก็คือห้ามเกิน สามพัน แหละแต่ผมจะ limit ไว้ สองพันเก้าร้อย แล้วกันนะไว้กันพลาดนะ ส่วนใครที่อยากจะข้ามไปตอนสุ่มนะผมก็ทำเครื่องหมายแล้วเนาะ ส่วนใครที่อยากจะดูสุ่มเต็มก็ดูได้ดูได้เลยนะครับเพื่อนก็คือสุ่มทุกอย่างเองเนาะวันนี้นะครับจริงๆที่หลักเราก็คือสุ่มมันนั่นแหละเพื่อน เฮ้ยได้เพชรบ้างเพื่อนได้เพชรถือว่าดีนะปกติผมได้แต่โอมดาวไม่ก็หินเพชรนะครับ อีโวไดลิสนะครับอ่าดีสุดก็แค่ตัวละครนี้แหละ <laughs> อ่ะ ปิดท้ายครับเพื่อน ก็เดี๋ยวผมขอสุ่มจี้ก่อนละกันเนาะจี้ก็ราคาอยู่ที่อ่า หมื่นห้าครับไปลุยกันเลย จะได้อะไรดีๆไหมนะขอแบบ หมวกระเบิดเหรอ หมื่นห้าได้หมวกระเบิดถามว่ากำไรไหมก็ ก็กำไรครับกำไรครึ่งหนึ่งเลยนะครับแต่มันไม่คุ้มไงเออจริงๆที่คุ้มขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นพวกเนี่ยเพื่อนเห็นไหมอ่าบัตรเชิญนะครับแล้วก็จะเป็นพวกหมวกอ่าอาซาถูในเทนเนาะ เราไปคาดหวังอะไรเยอะได้ครับเปอร์เซ็นต์ครับจี้คนค่อนข้างน้อยต่อมาเป็นการ์ดบ้างครับอ่ะ ก็เห็นหลายๆคนเนี่ยสุ่มได้การ์ดตัวละครดีๆเยอะนะครับซึ่งผมก็ขอหน่อยละกันนะ ศูนย์จุดหนึ่ง มาหน่อยนี่ นาริ มันวอนอีกแล้วเพื่อนซ้ำไก่ดีหลักผมเลยนะครับเพื่อนก็เกลือมากๆนะ แต่ว่าได้มันวอนมันมันก็คุ้มไหมก็คุ้มแหละเพื่อนแต่เปอร์เซ็นต์ อ่าที่มันได้ครับคือตัวละครอื่นมันก็มีโอกาสออกใช่ไหมให้ผมได้มันวอนหรือว่าสวีทวะผมน่าจะได้มันวอนปะ อ่ะเราค่อยไปว่ากันในไอดีรองผมแล้วกันเนาะเป็นดีสุดท้ายนะครับผมขออนุญาตเก็บอมดาวก่อนแล้วกันตอนนี้คืออมดาวมันยังไม่มีไงก็เลยยังไม่ยังไม่ได้มาทำคลิปอ่าเสริมก่อนตอนคลิปนี้นะครับโอเคครับสักคลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมไม่มีไลฟ์นะครับเพื่อน ก็ถ้าใครจะแบบจะดูไลฟ์นะครับก็ไปดูช่องซีตาได้นะวันนี้เขาจะมีการสุ่ม lucky draw ครับหรือว่าใครที่อยากจะกรอกโค้ดเนาะก็ไปติดต่อช่องซีตาเลยครับเพราะว่ามีหลายคนถามผมมาเยอะมากว่ากรอกโค้ดหรือเปล่านะครับรับกรอกโค้ดหรือเปล่าผมได้รับเนาะก็จะมีช่อง ซีตายที่รับนะครับก็อ่ะสามารถไปได้เลยนะครับเพื่อนตรงนี้เลยอ่ะร้านกรอกโค้ดซีตายครับช่องซีตายเลยไปละสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม